สวัสดีครับผมอันนี้ก็ <laughs> เป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับนี่เราก็ใช้กีตาร์ตัวนี้เป็นการรีวิวนะครับเป็นกีตาร์ตัวแรกของเราครับเป็นไม้พยูนครับไม้ไทยนะฮะ สุดยอดเลยนะครับผมตัวนี้เสียงดีมากนะฮะเนี่ยเราจะใส่วงจรอย่างดีแล้วก็ track Simoncan อย่างดีนะครับรุ่นนี้เอาไปออกงานได้แบบไม่อายใครนะฮะ <laughs> เป็นแบรนด์ไทยจริงๆฮะคือก็เป็นรุ่นแรกของเรานะครับก็เปิดตัวที่ราคาเพียง สองหมื่น บาทนะครับก็จะมีของแถมให้มีพวกกระเป๋าอย่างดีนะฮะนะครับแล้วก็มีสายแจ็คสายสะพายนะฮะมี pick ให้แล้วมีสายไฟฟ้าให้หนึ่งชุดแล้วก็พร้อมแจ็คไร้สายนี่เสียงดีมากฮะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะนะครับแจกฟรีไปเลยครับพร้อมส่งฮะก็สนใจก็ดูเหมือนราคาสูงแต่บอกจริงหายากนะครับเป็นไม้พยูนเจ็ดสีนะครับสวยงามมากๆฮะอันนี้คอเป็นคอไม้อัดแล้วก็อันนี้เป็น fingerboard ไม้พยูนนะครับผมนี่เราฝังมุก inlay อย่างดีฮะเป็นเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ลูกบิดเป็นลูกบิดสายรุ้งนะครับเป็นล็อกสายด้วยนะฮะให้ดูข้างหลังสายแบบโอ้โหแบบไม่มีการเพี้ยนเลยนะครับผมนี่เป็นหย่องอย่างดีด้วยฮะเป็นงานอย่างดีครับทุกอย่างคุณภาพดีหมดเดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับออกงานได้สบายมาก นะครับคือคุณภาพเล่นง่ายด้วยนะครับผมเนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดของเราก็เป็นเพลง พาแฟนไปซื้อมือถือนะเราก็เล่นสไตล์นะครับ ประมาณนี้ในเพลงนะครับผมก็เป็นเพลงแบบเนี้ย คืนนี้นอนไม่หลับ เพราะใจคิดถึงใคร จะข่มตานอนครั้งใด ใจ คิดถึงเธอ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมก็เล่นโซโล่เสียงเพราะมากเสียงแตกอะไรก็ดีแล้วก็ปรับที่นะฮะเนาะไปต่อที่แจ็คไม่ใช่เอฟเฟกต์นะครับก็เหมือนเดิมเอฟเฟกต์นะครับก็ปรับได้นี่หมดเราปรับเป็นเสียงเสียงก็เสียงไอ เสียงแบบฮาร์มอนไอไม่ใช่เสียงแตกนะฮะ เสียงแบบไอเขาเรียกว่าเสียงไอเสียงคอร์ดนะครับประมาณนี้ โอ้พอมากนะครับไงสนใจทักที่ร้านพะเยามิวสิกนะครับเราผลิตและจำหน่ายนะฮะกีตาร์แบรนด์ TEE เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับผมไงก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับราคาก็ตามรุ่นเนาะตามวัสดุนะฮะนี่เป็นไม้ไทยไม้แท้ไม้พยูนนะฮะไม้มงคลถ้าท่านสนใจเอาไปเล่นหรือเอาไว้สะสมก็โอ้โหสุดยอดในคุณภาพนะครับผมของเราจัดส่งจริงได้รับจริงมีเก็บเงินปลายทางก็ขอแค่มัดจำห้าร้อยบาทที่เหลือก็ไปเก็บนะฮะเราได้สินค้าตามสเปคแน่นอนรับปลอดภัยนะฮะรับประกันได้ของถึงนะฮะไม่มีแตกหักเสียหายถ้าแตกหักหายเรารับผิดชอบคืนเงินให้นะครับโอเคนะครับสนใจทักที่ร้านพะเยามิวสิกนะครับกีตาร์แบรนด์ TEE ฝากด้วยนะครับกับฟังเพลงใหม่เพลงเราสามารถเอาไปเล่นได้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับถ้าชอบเพลงไหนก็เอาไปเล่นได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับพบกับคลิปใหม่ของทางร้านนะครับ